มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนักธุรกิจสาวชื่อดัง ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกสาวสวยมากความสามารถจริงๆค่ะสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนักธุรกิจสาวชื่อดังและยังเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC ซึ่งนอกจากมาดามแป้งจะเก่งเรื่องงานนอกบ้านแล้ว เรื่องครอบครัวมาดามแป้งเองก็เอาใจใส่ ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ ล่าสุดมาดามแป้งได้ออกมาโพสต์ ภาพความประทับใจเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกค่ะ ขณะไปร่วมงานวันเกษียณอายุข้าราชการ และงานอำลาตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ของคุณสามีสุดที่รัก คุณเอ พันตำรวจเอก ดร.ณรัช เศวตนันทน์หลังรับราชการมากว่า 40 ปี โดยมาดามแป้งในมาดภรรยาอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็สวยสง่ามากๆ กับชุดเดรสลายพิมพ์ และออร่านางพญามาเต็มค่ะ ทั้งนี้มาดามแป้งก็ยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง งานอำลาตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกณรัช เศวตนันทน์ 29 กันยายน 2563 ขอขอบคุณน้ำใจพี่น้องครอบครัวกรมราชทัณฑ์ทุกท่านค่ะ #สายเลือดราชทัณฑ์ไม่มีวันจาง ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ